อยู่ไหนเนี่ย ตะกี้ยังเห็นหลัดๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมคะไม่น่าไปเร็วขนาดนี้เลยโจอยู่ไหนเนี่ยโจ อะอยู่นี่เองนิน
อยู่นี่ ต้องขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยครับ
ค่ะ ทำไมอะคะเป็นบุญเป็นคุณ
หลังจากที่ผมนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากเป็นหน้าที่พิธีกรแล้วเนี่ยต้องแบกทั้งกองเลยทำทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ แล้วใส่เสื้ออะไรเนี่ย
แบกภาระนี่ คือโบนัสที่พี่จะให้ผมใช่ไหม
อะไรคะ
พี่เห็นว่าผมแบบว่าจะนวดครั้งที่แล้วไงแต่ก็ไม่ค่อยได้นวดเท่าไหร่ก็เลยจะให้โจมาพักผ่อนนวดใช่ไหมพี่
ค่ะ รักพี่ไหม
ขอบคุณมากครับ
รักพี่ไหม
ก็โอเคอะโอเค
มาหอมทีนึงกัน
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำไมล่ะอันนี้เร็วๆมาแขก
ผมพร้อมนะผมเปลี่ยนเสื้อพร้อมแล้วเนี่ยพี่
อ่ะกันเดี๋ยวเรามาเชิญแขกรับเชิญก่อน
เอาได้
อ่ะมาเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญหน่อยค่ะสวัสดีค่
นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ครับประพัดนั่งนี่เลยนี่ตามข้อศอกผมมาเลยนั่งหันหน้าไปทางนู้น
ค่ะ อ่ะแล้วบางไหมตัวเองตัวเล็กไปเลยใช่ป่ะ
นี่ ฮะ ขยับเลยประพัดนั่งทีบังหมดเลย
<laughs> ประพันธ์แนะนำตัวนิดนึงว่าชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ค่ะ ชื่อสุภัตราจิโนค่ะ
ค่ะแล้วประพัฒน์ทำอะไรคะ
ปักซาจิโกะค่ะ
ฮะ
อ๋อปัก
เดี๋ยวก่อนนะ
ปักผ้าซาจิโกะ
เดี๋ยวคือมานวดผมใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ มาปักค่ะ
ทำไมป้าทำกับผมอย่างนี้ฮะป้าก็จะมาปักผ้า
<laughs> ไม่มี ปักผ้า
ค่ะ
ไม่มีนวดพี่โจเข้าใจผิดไป
ไม่มีนวด งั้นพี่สัมภาษณ์คนอื่นเลยผมเกาะผ้าไว้ก่อน
<laughs> โจคะ
ครับ
อย่าเป็นคนแบบนี้ทำงานได้แล้วมาเร็ว
เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับป้าพัดแขกรับเชิญของเราแล้วเรามาเปิดรายการอย่างเป็นทางการเลยดีไหม
ๆค่ะ ดีค่ะ
นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Wheelshare Work at Home นะครับและตอนนี้อยู่กับป้าพัดสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะแล้ว
ค่ะ
ป้าพัด
ก็สวัสดีป้าพัด
สวัสดี
ครับ
ด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่ป้าพัดแน่นอนเลยตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนวด
ค่ะ ใช
เนาะ
่
ร้านนวดของป้าพัดก็ต้องนวด ถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิคะป้าพัดเนี่ยนวดมาก่อนก็จริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะป้าพัดปักผ้าด้วย
อ๋อ ก็คือปักผ้าอะไรครับป้าพัด
ปักผ้า
ผ้าซาจิโกะค่ะ
ซาจิโกะ
ค่ะ ซาจิโกะนี่คือเป็นผ้ายังไงป้าพัดเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันเป็นของญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเมื่อก่อนนี้เขาเป็นคนที่ความมืด แล้วก็เขาก็เลยไม่ต้องใช้แสง เขาก็ปักได้ เราก็เลยมา
อืม
เรียน เราไม่เห็นอยู่แล้วอ่ะ เราก็ พยายามจะทำปักให้ได้
ค่ะ
อืม
ในที่สุดเราก็ปักได้ค่ะ
อ
อืมแล้วชือบไหมครับ
ม
ชอบค่ะทำด้วยใจชอบค่ะ
อ๋อ
เริ่มต้นมาจากยังไงทำไมป้าพัดถึง สนใจผ้าซาจิโกะเนี่ยหรือว่าแบบว่าไปรู้จักผ้าซาจิโกะอันเนี้ยค่ะ
จากคุณพึ่งกับ ป้าหนูอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าอยากจะเรียนปักผ้า
ค่ะ
ก็เลยไปขอเรียนด้วยค่ะ
มันเป็นโครงการใช่ไหมป้ารู้สึกว่าจะชื่อโครงการปักจิตปักใจอย่างนี้
โครงการค่ะ ปักจิตปักใจโครงการค่ะ
ค่ะค่ะเกิดยังไงในใจตอนนั้นคิดว่ายังไงคิดว่าทำไมถึงสนใจ
ก็ความจริง ปักนี่มันใช้เข็มใช่ไหมคะมันยากค่ะ
นั่นนะคะ
ยากสำหรับเรานะคะคิดว่า
ค่ะ
มันน่ากลัวค่ะกลัวจะโดนเข็มกลัวจะโดนมือ
อืม
แต่คิดว่าคนอื่นเขาทำเรามาลองทำดูบ้างมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ค่ะพอทำเข้าจริงๆมันก็ได้จริงๆค่ะอาจจะเจ็บบ้างนิดหน่อย
อืม
ตอน
อืม
ค่ะ
แรกๆแล้วตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะทำได้แล้ว
อ
อ๋อเ
ค่ะ
ืม
ขาจะเจ็บตอนแรกไง
ค่ะ
อืมธรรมดาเจ็บเจ็บแล้วก็
เออ อ่ะ ผ้าผ้าผ้าพูดถึงผ้า
เข็มเข็มเวลาโดนมือแต่สิ่งหนึ่งที่ได้กับการปักอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อ๋อเออเออ ค่ะ
สมาธิไง คือเราโดนครั้งแรกปุ๊บครั้งนี้เรารู้แล้วล่ะพอปักไปบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเออจะเสียบตรงไหนจะยังไงจะมาตรงไหนใช่ไหมครับป้า
อ๋อ เออ ผ้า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 เออ
ผ้าครับพูดถึงผ้า แล้วปักมากี่ปีแล้วครับป้า
สักปีหนึ่งค่ะสักปีกว่า
ทำไมถึงชอบเพราะอะไรครับป้า
อ๋อ
ก็ลองค่ะก็อยากลองเพราะใจชอบอยากจะทำค่ะ
อืม
อืม
ทำต้องพยายามทำให้ได้
อืม
ใช้สมาธิคิดว่าสมาธิคงจะทำได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็ได้จริงๆ
อ๋อคือว่าปักเราก็จะมีสมาธิด้วยอย่างนี้ใช่ไหมป้า
อื ม
ใช่ค่ะ
ป้านี่คนดีจริงๆนะเป็นผมผมจะตอบว่าเออผมชอบเพราะว่าขายได้ตังค์
อืมก็ เออ <laughs> ของป้าพัดที่ปักแบบไหนอ่ะคือบางคนเขาก็จะปักเป็นแผ่นเนาะบางคนก็ปักกระเป๋าได้เลย
มันก็ดี เป็นกระเป๋าก็ได้
เป็นกระเป๋าก็ได
ค่ะผ้าพันคอก็ได้ค่ะ
้ อ๋อ
นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ลายชอบทำลายอะไร
เป็นตัวสัตว์ก็มีนะคะพวกช้าง
อืม เสือลายพาดกรได้ไหม
โอ้โหยากแล้ว
ยังค่ะยัง
อ๋อ
ยากแล้วยากแล้วอืมช้างอืม
อ๋ออ๋อช้างอ่า
ช้างค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เคยตอนเด็กๆค่ะเคยได้ยินเสียงถามยายยายอะไรมา
อืม
ยายบอกว่าช้างช้างเรานึกในใจนะคะว่าเอ๊ะช้างมันเป็นยังไง
เสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงเสียงช้าง
ป้าได้ยินเสียงมันเขาทำอะไรมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรดังๆอะค่ะ
อ๋อนั่นวุ้นเส้น
ไม่ใช่ค่ะ
วุ้นเส้น
กุ้งกิ้งอะ
อ่ากงกิ้งไงวุ้นเส้น
ป้าก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่
ป้าถ้าเกิดสมมติถามอะไรที่มันไม่ชอบนะป้าเหวี่ยงแขนไปด้านขวาเลยนะ
ไม่ เอ้าเสียงช้างยากนะพี่
เอาสูงสูงเหวี่ยงไปสูงสูงปุ๊บจะโดนเข้าหน้า
ไม่รู้ช้างตัวเล็กตัวใหญ่ไง
ขยับอย่างนี้ก็ได้นะ
พิธีกร
เอา
คะอย่าง
อ๋อ
ไอ้เอา
นี้ก็ได้นะคะ
<laughs> เออป้าเริ่มเป็นคุณผู้ชม
เอาอย่างนี้ก็ได้นะคะ
เอาเราก็ได้ยินเสียงช้างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจไง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นจินตนาการแล้วก็ลองปักดู
ค่ะ ค่ะ
นอกจากช้างแล้วป้าชอบปักอะไรอีกคะ
ปักดอกไม้ค่ะ
อ๋
อืม
ปักดอกไม้ปักพวกปลาปลาโลมาปลาวาฬ ปลาตะเพียนค่ะ
อืม อืม
อันนี้คือเขาจะมีแบบมาให้เราหรือว่าใช่ไหมคะหรือว่าเราจะต้องไปหามาจากไหนหรือเปล่า
ค่ะแรกๆเลยนะคะแรกๆนี่มันเป็นความคิดของป้าเองค่ะแล้วป้าก็บอกว่าน้องเปิ้ลนะคะบอกว่าแม่อยากได้อยากปัก
ค่ะ น้องเปิ้ลนี่คือลูกสาว
ค่ะ
ค่ะ
พอปักให้หน่อยได้มากปลาโลมามันเป็นยังไงอ่ะตัดให้ดูหน่อย
อืม
เอาพลาสติกอะค่ะพลาสติกมาตัดมาให้
อืม
ค่ะ
แล้วก็เอามาปักค่ะปักแล้วก็คนใครเห็นเขาก็ซื้อ
อืม
คือป้าปักเนี่ยเพื่อที่อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่ารูปร่างของสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเช่นอย่างเช่นช้าง
อย่างเช่นช้างโดยเฉพาะช้างนี่นะคะ
อืม
เมื่อป้าก็อยากรู้ค่ะว่าช้างมันเป็นยังไงป้าก็ เล่าให้ยายยายก็ไปเอาดินเหนียว
อ๋อ
มาปั้นให้จับ
มาปั้นเป็นช้าง
อืม
ค่ะ ป้ายังจำประทับใจอยู่พอได้เรียนปักก็เลยบอกน้องเปิ้ลนะคะตัดช้างให้ดูหน่อยสิ
อืม
ป้าก็เอามาปักค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วการปักผ้าของป้าเนี่ยคือยากง่ายยังไงครับยากไหม
แรกๆมันก็ยากค่ะเพราะว่ากลัวเข็มค่ะกลัวมันเจ็บ
อืม
อืมเดี๋ยวทิ่มนิ้ว
แต่ต่ อมาพอเราเข้าใจแล้วมันก็ง่ายค่ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขคำคำนี้เหมาะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้จริงๆค่ะเพราะคุณป้าพัดไม่เคยอยู่นิ่งเธอจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลานั่นทำให้คุณป้าพัดยังคงแข็งแรงและไม่ร่วงโรยไปตามกาลเวลาเลยค่ะ
ป้าเนี่ยเขาปักเก่งมากเลยนะ แต่เกือบจะไม่ได้ปักแล้วเนี่ย
เออ
อ๋อ
ใช่คือเรามีแขกรับเชิญท่านที่แล้วเนี่ยเกือบจะไม่ได้ปักผ้าเพราะตัวเองเนี่ยอยากจะเลิกปักแต่ส่วนของป้าพัดเนี่ย
ครับผม หืม โอ้
เกือบจะไม่ได้ปักผ้าเพราะว่ามีบุคคลอันเป็นที่รักไม่อยากให้ปัก
อืม
แต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมค่ะคุณผู้ชมว่าเพราะอะไรแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ ป้าพัดขนาดตอนนี้เองเพชรยังเอาจริงนะอยากเอากลับบ้าน เนี่ยลายเนี้ยชอบโจยกดิโจ
เดี๋ยวเราอุดหนุนเดี๋ยวเราอุดหนุน
คำนี้เขาเรียก
ยกดิโจ
ลายเฉียงค่ะ
ลาย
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 เฉียง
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 คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติ เป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ตะกี้เนี่ยนะคะที่เพชรทิ้งท้ายเอาไว้ว่าคุณป้าเนี่ยอาจจะได้เลิกปักผ้าเพราะว่าบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยห้ามเอาไว้วันนี้เนี่ยนะคะเราก็มีอีกบุคคลอันเป็นที่รักท่านนั้นมานั่งอยู่ด้วยนะคะแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะพี่คะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อกัญจิลาศรีวิยศค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกสาวป้าพัดค่ะ
อ๋อแล้วเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเพราะอะไรทำไมตอนนั้นเนี่ยถึงไม่อยากให้คุณป้าปักผ้าแล้ว
เพราะเวลาเขาได้งานใหม่ๆ หรือว่ามีรูปแบบใหม่ๆ ลายใหม่ๆที่เราทำให้อะไรเงี้ย เขาก็จะเป็นชอบที่จะศึกษาใหม่ๆ ชอบที่แบบว่าไม่ยอมลุกไปเข้าห้องน้ำเลย แล้วก็ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ไม่ยอมไปลุกเข้าห้องน้ำก็เลยเป็นนิ่ว พอหายจาก นิ่วที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ก็มาปักอีก ทีนี้ก็หัวไหล่อักเสบค่ะ
เจ็บแขน
อ่ะ
<laughs> เพราะว่ากลางคืนไม่ยอมนอนแล้วความดันแกก็เลยขึ้นค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า ยังจะดื้ออยู่อย่างนี้เนี่ยคงต้องงดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วทำไมป้าพัดปักแบบไปกันใหญ่ขนาดนั้นนะคะเพลินเหรอคะว่า
ค่ะเวลาเราทำแล้วเราก็ลูบๆดูอยากจะรู้ว่าถ้ามันเสร็จขนาดเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะไอ้ลูกสาวก็ไม่ให้ทำให้ไม่ให้ทำอะไรก็เก็บอะไรก็เก็บหมดแล้วก็แอบเอา เข็มซ่อนไว้ค่ะ
คือเราเก็บซ่อนนะคะ
<laughs>
แต่เราก็ยังแพ้ค่ะ
ค่ะ
เพราะแม่เขาแอบเอาเข็มไปซ่อนของเราอีกทีนึง
โอเคไม่ซ่อน
คนตาบอดซ่อนเราอ่ะ ซ่อนเราที่เราเห็นตาดีอ่ะ บางทีเราอยู่ข้างล่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
เวลาเดินขึ้นไปข้างบนเงี้ย แม่เขาก็จะแบบได้ยินเสียงว่าเราเดินมาแล้ว เขาก็จะเอากระเป๋าขว้างไป ทำมาเป็นนอนแม่นอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขา
ทำเป็นนอน ไม่ได้ปากอยู่นะอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ปักเลยไม่ทำอะไร
ทำไมทำอย่างนั้นนะป้าพัด
<laughs> ไม่ใช่เล่นนะเนี่ยคนนี้
โอ้ไม่ธรรมดานะ
โอ้ไม่ทันจริงๆเนี่ย
ฮะ
ก่อนที่จะปักผ้าเนี่ยแม่เขาจะชอบพวกงานฝีมืออยู่แล้วค่ะ เขาก็จะ
ค่ะ
อืม
มีงานถักงานปักโครเชต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้หรือเปล่าคะกระเป๋าอันนี้คือ
ใช่ค่ะ งานนี้คืองานถักโครเชต์ค่ะ
อ๋อถักโครเช
สุดยอด
ต์
ค่ะนี่โครเชต์
อ่ะสุดยอดอ่ะ
แต่สวยนะเพราะ
ไม่
ค่ะ
ว่า
ธรรมดา
เราเห็นทั่วไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการเล่นสีนะแต่อันนี้เนี่ยก็คือเล่นลายด้วยแล้วก็นี่สีก็เป็นสีแบบ
ค่ะ
เลื่อม
แต่เออเลื่อมเลื่อมเลื่อมเหมาะไปงานกลางคืน
ตัวนี้เป็นงานของเขาเรียกแมคโครเม่ค่ะ
ไมโครเม่เป็นกระเป๋าเหมือนกันเหรอคะ
งานมัด เหมือนกระเป๋าค่ะครึ่งกระเป๋า
อื มโอ้ป้าพัดทำหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
แล้วเห็นว่าการปักซาจิโกะเนี่ยค่ะก็คือไปช่วยในเรื่องของความดัน
สมาธิ
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
คือทำให้ อารมณ์ของคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดอย่างเงี้ยนะคะจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอการปักผ้าปุ๊บเนี่ยทำให้แกใจเย็นลง
ค่ะ
สงบลง
สงบลงค่ะ
แต่จริงๆคือป้าพัดเนี่ยเป็นคน active คืออยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉย
อยู่เฉยไม่ค่อยได้
ค่ะ
ไม่ได้ต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอทำอันนี้ปุ๊บก็เลยเป็นสมาธิไงมี
exercise
ใช่ค่ะ
อืมแต่
สมาธิไง
จะทำให้
ต้องแบ่งเวลาให้เป็นแค่นั้นเอง
อันนี้ดื้อ
เนาะ
ใช่
มากค่ะ
นอกจาก
อันนี้ดีขึ้นไหมครับป้าพัด
ดีค่ะดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นก็คือแบ่งเวลาทานข้าวเวลาไปเข้าห้องน้ำพักผ่อนให้เต็มที่ตอนนี้
ค่ะ
ดูอึ้งๆไปนะ
ใช่ใช่กำลังแบบเอ๊ะทำหรือเปล่าทำหรือเปล่าเออ
<laughs> เอ๊ะทำหรือเปล่านะเนี่ย ป้าพัดขนาดตอนนี้เองเพนยังเอาจริงนะอย่าเอากลับบ้าน เนี่ยลายเนี้ยชอบโจยกดิโจ
เดี๋ยวเราอุดหนุนเดี๋ยวเราอุดหนุน
อันนี้เขาเรียกลายเฉียงค่ะลาย
ยกดิโจ ลายเฉียง
ลายเฉียง
เฉียง
อันอ๋อตรงนี้
น่ารัก ค่ะ
อันนี้น่ารักลายเฉียง
อันนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์เป็นดอกไม้เป็นเมฆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะป้า
อืม เป็นลายเฉียงลายเนี้ยเหมาะกับผม
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ก่อนเพื่อนตั้งชื่อว่าฉี่เฉียงเฉียง เวลาเข้าห้องน้ำอ่ะ
ให้ป้าเล่าถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวว่าก็ได้มาช่วยกันทำอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ลูกสาว มักจะ
ตัด
บอกเขาอะค่ะบอกว่าช่วยตัดอันนั้นให้หน่อยอยากจะได้ ปลาอยากจะได้นกอยากจะได้อะไรก็ต้องบอกให้เขาเขาก็ตัดมาให้ค่ะ
ตัดเป็นพลาสติกขึ้นแบบ
ตัดแบบมา
ตัดติก
มาเป็น
ขึ้นแบบ
มาให้ค่ะ
อย่างนี้
ให้แล้วเราก็เอาแบบมาทาบเนี่ยเหรอคะป้าคะ
อย่างนี้
ใช่ค่ะเราจะเอาใส่ยังไงดีมันถึงจะสวยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือป้าเนี่ยเป็นคนออกแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างอันนี้เป็นช้างหรือว่าเป็น
พระอาทิตย์เหรอ
พระอาทิตย์พระอาทิตย์อัน
พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์
นี้เนี่ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งเป็นปลาโลมา
ค่ะ
คือเป็นไอเดียของป้าพัดว่าป้าพัดอยากจะทำอะไรบ้างแล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยตักมาให้อย่างพระอาทิตย์เนี่ยยังไงนะคะป้า
อย่างพระอาทิตย์นี่ ป้ารู้แต่ว่ารู้จักแต่ว่าความร้อนนี่คือพระอาทิตย์แต่เราก็ไม่รู้ค่ะว่าพระอาทิตย์เป็นยังไงก็ บอกให้ลูกสาว ตัดมาให้แล้วเราก็ถามว่าแล้วเขาทำยังไงมันมีอะไรบ้างเขาบอกมันมีแฉกด้วยนะแม่ยาวแค่ไหนอะไรต้องละเอียดอย่างนั้นเลยอะค่ะ
อืมรายละเอียด
อยากจะบอกว่าก็เป็นความสัมพันธ์ของครอบครัวไม่ใช่แค่พี่เปิ้ลนั้นหลาน
อืม
ลูกพี่เปิ้ลก็มาช่วย
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วคือมีกิจกรรมร่วมกันน่ะ
ในครอบครัวเนาะ
คือถ้ามองภาพรวมแล้วก็คือเป็นเหมือนอุตสาหกรรมในครัวเรือนแหละป้าจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ใช่มีสมาธิฝึกสมาธิแล้วก็
ถูกไหม อืม
สุขภาพอะไรต่างๆป้าต้องแบ่งเวลานะป้านะ
ใช่
นะ
ไหนหอมหอมให้ดูหน่อยหอมให้ดูหน่อยโอ้ยโอ้ยน่ารัก
โอ้ โอ้ ย
อยากให้คุณเปิ้ลอ่ะพูดถึงเรื่องคุณแม่ให้ฟังบ้าง
ค่ะ แม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดเขาคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะทำแบบเอาให้สุดหมอนวดในบ้านเนี่ยเขาก็ให้ไปช่วยไปเรียนปักซาจิโกะด้วยคือแบ่งเวลาให้ใครที่มีความสนใจก็ส่งไปเรียนด้วยหมดเลยในร้านนี้ก็จะมีปักกันอยู่ประมาณ5คน
อืม อ๋อ
อืมดีมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วจริงๆวิสัยทัศน์ของคุณแม่คุณเปิ้ลนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะได้ให้คนอื่นเนี่ยหารายได้เสริมด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกไหม
เวลา มีลูกค้าค่ะเขาก็ลงมานวดเวลาที่เขาไม่มีเขาก็ได้หารายได้พิเศษไปปักผ้าบ้างเราก็ไปช่วยด้วย
อืม ทำดีแล้วแต่ต้องแบ่งเวลาเนาะ
นะคะแต่ดื้อค่ะ
อ๋อธรรมดาธรรมดา
เอาลูก
แต่ดื้อ
อย่า
อ่ะ
ค่ะดื้อ
ดื้อนะอย่าดื้อนะ
ทีนี้เอาให้คุณแม่พูดถึงคุณลูกบ้างเดี๋ยวเสียเปรียบลูกคนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับป้าพัดช่วยเหลือดีไหมคะ
ช่วยเหลือดีค่ะเวลาเราต้องการอะไรเราก็บอกเขาเขาจะต้องทำอย่างที่เราบอกทุกอย่างค่ะ
ค่ะ นี่
ความอบอุ่นและสายใยของครอบครัวป้าพัดในวันนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกตื้นตันใจจริงๆเลยนะครับสิ่งนี้ได้บอกพวกเราว่าการได้ทำอะไรร่วมกันนั้นช่วยสร้างความรักความเข้าใจแก่สมาชิกในครอบครัวได้มากมายเลยจริงๆนะครับและช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมอาจจะมีสิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆมาช่วยหล่อหลอมความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นได้ครับกับช่วง DIY Wheel ครับ
กระดาษทิชชู่มีค่าอย่าทิ้งนะคะ เพราะเราสามารถนำมาทำที่ใส่สร้อยข้อมือ DIY Wheel ได้นะคะ
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
กระดาษทิชชู่มีค่าอย่าทิ้งนะคะ เพราะเราสามารถนำมาทำที่ใส่สร้อยข้อมือ DIY Wheel ได้นะคะ ขั้นตอนการทำที่ใส่สร้อยข้อมือจากกระดาษทิชชู่นะคะ วันนี้เราก็เตรียมแกนกระดาษทิชชู่เอาไว้นะคะ อันนี้จะเป็นแกนของกระดาษทิชชู่ที่เอาไว้ซับมือซับจานซับอะไรมันจะเป็นแผ่นใหญ่หน่อย เราไม่ต้องเอามาต่อนะคะ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆก็จะเป็นแกนเล็ก แล้วก็เราก็ใช้กระดาษกาวต่อเอาก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มไปพ่นสีเลยค่ะ ด้วยสีสเปรย์นะคะ ที่เราหาได้นะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่ชอบนะคะอันนี้เลือกสีทองเพราะว่าเวลาใส่สร้อยข้อมือมันจะได้สวยๆหน่อยนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือเราจะใช้ แกนที่เราพ่นสีแล้วเนี่ยมาร์กตัด ด้านข้างออกนิดนึงนะคะเพราะว่าแกน2อันนี้จะต้องมีอันนึงที่สั้นกว่าขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเจาะรูเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะด้วยการใช้ไม้บรรทัดวัดเพื่อจะได้ให้มันกึ่งกลางนะคะเพราะเราจะเอาตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาเสียบในขั้นตอนต่อไปนะคะพอเราเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีแผ่นสุดท้ายก็คือเป็นกระดาษสีขาวเนี่ยนะคะแล้วก็พ่นสีเอาไว้เพื่อจะได้เอามาปิดที่หัวของแกนกระดาษทิชชู่นะคะสุดท้ายจริงๆก็จะเป็นแผ่นนี้เลยค่ะเอาไว้เป็นฐานรองรับนะคะเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ในการตั้งนะคะ ค่ะแล้วเราก็เริ่มการทำนะคะด้วยเอาสเปรย์มาพ่นนะคะแต่ว่าอย่าพ่นในบ้านนะคะเดี๋ยวเลอะเทอะนะคะไปพ่นที่สนามนะคะจากนั้นเราก็เอาไม้บรรทัดมาวัดดูนะคะประมาณ 3.5 เซนทั้งสองข้างนะคะเพื่อที่จะให้อันนี้มันสั้นกว่าอีกอันหนึ่งแล้วเราก็ใช้ ดินสอขีดไว้คร่าวๆนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะเป็นรอยดินสอแล้วก็เราก็มาร์กจุดตรงกลางเพื่อที่จะทำร่องเอาไว้ประมาณนี้นะคะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะเอาแกนเนี่ยมาเสียบเข้าข้างในเดี๋ยวเรามาเจาะด้านข้างทิ้งกันก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ อีกชิ้นหนึ่งละแล้วก็อีกชิ้นที่ยาวไม่เท่ากันนะคะจากนั้นก็มาเจาะรูตรงกลางที่เรามาร์กจุดเอาไว้นะคะค่อยๆกรีดเป็นร่องไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาคัตเตอร์เจาะลงไป ตัดออกไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้อีกชิ้นหนึ่งก็เอาไว้เป็นแบบก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ไปทาบกับอันต่อไป ที่เราจะตัดนะคะแล้วเราก็เจาะเหมือนเดิมก็จะได้2ชิ้นแบบนี้นะคะ พอได้2ชิ้นแบบนี้แล้วเราก็หาอีกชิ้นหนึ่งเตี้ยๆนิดนึงสำหรับอันแรกนะคะที่เราจะมาตั้งอย่างเงี้ยส่วนชิ้นที่2ก็จะใช้ยาวนิดนึง เสร็จแล้วประกอบร่างดีกว่าค่ะบีบ กล่องให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ1ชิ้นแล้วก็ตั้งมันไว้ก่อนจากนั้นก็เอาชิ้นที่เหลืออีกชิ้นหนึ่ง มาทำวิธีเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะทีนี้ก็จะได้2ชิ้นละเราก็จะมาปิดด้านหัวท้ายด้วยกาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็แปะมันลงไป ทำอย่างนี้กับอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็เอาแผ่นที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะมามาร์กดูว่าเราจะวางจุดตรงไหนดี แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือทากาว ค่ะพอแห้งแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอันเสร็จขั้นตอน แค่นี้เองค่ะ จากแกนกระดาษทิชชู่บ้านๆ ก็ดูไฮโซขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
เป็นยังไงช่วงนี้
ก็
DIY ของเรา
ดีงาม
ทำได้ง่าย
ดีงามตามกระแสเหมือนเดิม
เผื่อให้พี่เปิ้ลเป็นไอเดียดูแล้วก็เอาไป develop เนาะ
ใช
พัฒนามาเป็นสินค้าตัวเองได้
่ ใช่ อย่างนี้ดีกว่าอยากให้ป้าพัดเนี่ยฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าสมมติว่ามีคนพิการที่เขาแบบโอ้โหกำลังท้อแท้อยู่หรือว่าคนไม่พิการก็ได้ แล้วก็แบบว่าอยากจะมีงานทำแบบป้าพัดหรืออะไรเงี้ยป้าพัดจะฝากให้เขายังไงบ้างให้เขามีกำลังใจ
เราจะต้องมีความอดทนค่ะ อย่าท้อแท้นะคะ ความท้อแท้นี่มันเป็นความที่ทำให้เราจะลำบากลำบากใจลำบากกาย คนที่เรารู้จักมีแต่ความทุกข์มีแต่ความลำบาก แต่ถ้าเราสบายใจมีความสุข มีความสบายใจ มันทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยคราวนี้
ก็
อยากจะบอกว่าป้าพัดเนี่ยมีเป็นผู้หญิงแกร่งอ่ะเป็นผู้หญิงนักสู้อ่ะ
ค่ะ
สร้างตัวตนสร้างครอบครัวสร้างฐานะขึ้นมานะครับก็เป็นเสาหลักของบ้านนะเนาะคราวนี้ตาพี่เปิ้ลบ้างนะครับพี่เปิ้ลอยากจะฝากอะไรบ้างครับสำหรับคนที่ในครอบครัวแล้วมีผู้พิการอยู่ในครอบครัวด้วย
อืมค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจเขาค่ะ เราก็อยู่กับเขาเราคุ้นเคยกับเขาเรารู้ว่าเขาขาดอะไรเขาต้องการอะไรแบบไหนเนี่ยเราจะต้องคอย take care ดูแลเขาอยู่ใกล้ๆเราไงค่ะเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเท่ากับตัวเราที่อยู่กับเขาทุกวันนะคะ
แล้วสำหรับคนที่สมมุติว่าอยากจะซื้อของที่ป้าพัดทำอยู่ฝีมือป้าพัดเนี่ยค่ะจะต้องติดต่อไปยังไงบ้าง
คือตอนนี้มีขายอยู่ในเพจค่ะชื่อเพจปักจิตปักใจค่ะจะมีของใหม่ลงมาทุกวันศุกร์ค่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าสนับสนุนฝีมือคนตาบอดก็เข้าไปในเพจปักจิตปักใจได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นฝีมือของแม่เขาคนเดียวค่ะก็เลยยังไม่ได้มีลงขายที่ไหนจะอยู่ที่ในร้านมากกว่า
ค่ะ
ขายหน้าร้าน
ค่ะขายหน้าร้านค่ะ
ขายหน้าร้าน
ที่
เผื่อ
ก็
ร้านเป็น
คนที่มานวดเนาะแล้ว
ค่ะ
ใช
เห็นแล้วก็ซื้อ่ไปฝาก
ร้านนวดสุภัตตาค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ที่ไหน
อยู่มูลเมืองซอย 9ค่ะอยู่มูลเมืองซอย9ศรีภูมิอำเภอเมืองค่ะ
บอกนิดนึง ค่ะ
ไม่ไกลจากถนนคนเดินท่าแพนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Wheelshare ก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับวันพฤหัสหน้าประมาณ
ค่ะ
9:30 นครับ
ค่ะและสำหรับคนที่อยากจะดูเรานะคะย้อนหลังหรือว่าดูทางออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่า Wheelshare แบบรายการเราเนี่ยนะคะแล้วก็ดูได้ใน Instagram นะคะดูได้ใน Facebook นะคะแล้วก็ดูได้ใน YouTube นะคะก็สามารถที่จะมาดูภาพเบื้องหน้าเบื้องหลังสนุกสนานแบบนี้กันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วจริงๆเราทั้งหมดนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะคราวนี้ขอตั้งหน่อยนวดตั้งนาน
อะไรเนี่ย
<laughs>